ด้านนายเศรษฐาทวีสินค่ะนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็ได้ไปเป็นประธานในการหารือแผนพัฒนาและแก้ไขปัญหาของจังหวัดนครพนม โดยมีคณะรัฐมนตรีค่ะนายวันชัยจันทร์พรผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม ประธานหอการค้าจังหวัดนครพนมหัวหน้าส่วนราชการและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาเข้าร่วมประชุมอยู่ที่ห้องประชุมศรีโคตบุญมหาวิทยาลัยนครพนมเมื่อวานนี้ค่ะ
โดยมีการยึดในส่วนของ 3 แกนหลักตามนโยบายของรัฐบาลนั่นก็คือเรื่องของการเพิ่มศักยภาพ โดยการเตรียมความพร้อมในทุกมิติ การสร้างสังคมและก็สิ่งแวดล้อมที่ดี และการพัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่นให้อย่างยืนนั่นเองนะครับ โดยที่จังหวัดนครพนมนี่นะครับถือว่ามีความพร้อมครับในการส่งเสริมและก็สร้างอัตลักษณ์ให้มีความชัดเจนหลายยิ่งขึ้น เพื่อมีการปรับโตให้เข้ายุคกับทันสมัย พร้อมที่จะยกระดับงานประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นในจังหวัดนครพนม อย่างเช่นงานประเพณีไหลเรือไฟ
ค่ะ
นมัสการองค์พระศรีสัตนคราช
หรือว่างานนมัสการองค์พระธาตุพนม
นะครับซึ่ง3ประเภทนี้นี่สำคัญคือเป็นถือว่าจุดเด่นของทางจังหวัด เพื่อดึงดูดประชาชนนักท่องเที่ยวทั้งคนไทยและก็ต่างประเทศให้ได้หลายยิ่งขึ้นนะครับและก็พัฒนาภูมิปัญญาไทยสู่วงการภาคแฟชั่นตามแผนหน้าว่าโมเดล ความหมายนึงคือท่านนายกรัฐมนตรีย้ำในที่ประชุมว่าอยากให้มีการเอาผ้าที่เป็นของอัตลักษณ์ในพื้นที่อย่างผ้าสีโคตบูรณ์เนี่ย
ค่ะ ศรีโคตบูรณ์
เอามาออกแบบให้มีความทันสมัยส่งเสริมเรื่องของแฟชั่นต่างๆ พัฒนาให้สร้างรายได้
เพราะว่านครพนมนี่เพิ่นจะมีคนอยู่เก่าชนเผ่าแล้วก็สองเชื้อชาติซึ่งแต่ละชนเผ่านี่เพิ่นสิมีการแต่งกายแล้วก็ผ้าประจำชนเผ่าของเพิ่นนี่สิเป็น อัตลักษณ์เอกลักษณ์ของเพิ่นอยู่แล้วนั่นเองนะคะ
โดยใส่รูปแบบของหน้าวาโมเดลนั่นเองนะครับ
ค่ะ
โดยนายกรัฐมนตรียังมีการเน้นย้ำในเรื่องของการเชื่อมโยงเส้นทางคมนาคมหาประเทศที่จะเชื่อมโยงต่อไปสปป.ลาวเวียดนามและก็จีน ซึ่งให้ภาคเอกชนครับเข้ามาร่วมลงทุนในกิจกรรมต่างๆ และก็มีแผนที่ชัดเจนเพื่อสร้างแรงจูงใจให้กับนักลงทุน พร้อมทั้งกำหนดระยะเวลาให้มีความชัดเจนโดยการเร่งรัดการพัฒนาโครงสร้างในพื้นที่ทั้งการนำเข้าส่งออกการกระจายสินค้าอุตสาหกรรมและก็เกษตรกรรมครับ
ค่ะส่วนในด้านการขนส่งชายแดนในโครงการศูนย์การขนส่งชายแดนสิได้มีการเชิญชวนให้ทางเอกชนค่ะเขามาร่วมลงทุนในกิจการของภาครัฐและก็ให้เป็นศูนย์รวบรวมและกระจายสินค้าตู้คอนเทนเนอร์ให้เป็นศูนย์บริการสินค้าแบบเบ็ดเซ็ตที่มีการกำหนดเปิดให้บริการในปีหน้าค่ะปี 2568 นั่นเองนะคะจังใดก็ตามค่ะก็ยังได้มีการเตรียมการพัฒนาเขตเศรษฐกิจระยะที่ 2โครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่สายบ้านไผ่นครพนมให้แล้วเสร็จเรียบร้อยและก็เชื่อมโยงโครงข่ายการคมนาคมขนส่งภายในจังหวัดเพื่อที่จะรองรับในเรื่องของการเจริญเติบโตในด้านของเศรษฐกิจในอนาคตค่ะให้มีการสอดรับกับสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 3 นครพนมขมวนซึ่งก็เป็นทางเชื่อมโยงระหว่างประเทศไทยกับประเทศเพื่อนบ้านก็คือทางสปป.ลาวนั่นเองนะคะ
ในที่ประชุมเองมีการเสนอข้อมูลหนึ่งที่น่าสนใจนะคือเรื่องของการยกระดับเรื่องของสุขภาพของพี่น้องประชาชน
ค่ะ
โดยมีโอกาสได้คุยกันกับท่านอธิการบดีของมหาวิทยาลัยนครพนมเดี๋ยวสักครู่นึงเขาจะมีบทสัมภาษณ์แต่ว่าในประเด็นนี้มีการเสนอคือเรื่องของการพัฒนาด้านสุขภาพของประชาชนนครพนมที่มีการเตรียมหลักสูตรการเบิงการดูแล แบบครบทุกช่วงวัยตั้งแต่เด็กน้อย
ค่ะ
วัยรุ่น คนเหตุงาน และผู้สูงอายุนะครับ4ช่วงวัยนี้รวมไปถึงการพัฒนาบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญทางแพทย์ บุคลากรทางด้านสาธารณสุข พร้อมกับการเบิงผู้สูงอายุ
ค่ะ
หลังจากที่เพิ่นเกษียณอายุมาแล้ว หรือเป็นผู้อายุที่ติดเตียงติดบ้านแล้วเนี่ยการจะดูแลจังใดเพราะแน่อนาคตจำนวนผู้สูงอายุจะเพิ่มสูงขึ้น โดยรูปแบบนี้ที่มีการนำเสนอก็คือเรื่องของ Medical and Wellness Hub นั่นเองครับ